สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการดูแลรถเบื้องต้นนะครับ คันนี้เป็นรถลูกค้านะลูกค้าเคลือบเซรามิกกับเราไปแล้วนะครับแต่ว่าเอามาให้เราล้างนะครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือปัญหาพวกนี้เลยครับ แมลงพวกนี้ รถสีดำอ่ะเป็นอะไรที่เป็นรอยง่ายมากอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเจอพวกแมลงพวกนี้ แมลงจะมีพวกไขมันหรือว่าเลือดหรือเนื้อของตัวแมลงเองอะฮะพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราโดนแบบนี้วิธีง่ายสุดเลยฉีดน้ำเลยครับฉีดน้ำเลยนะครับไม่ต้องสนใจผมบอกเลยว่าคราบน้ำที่มันแห้งบนรถเนี่ยมันคีนง่ายกว่าคราบแมลงนะครับคราบแมลงพวกนี้เวลาเราเช็ดออกอ่ะมันจะทิ้งเป็นจุดๆๆๆนะครับเนี่ยสมมติลองถูเบาๆเห็นปะฮะก็จะมีพวกความเหมือนเลือดเหมือนเนื้อของเขาออกมานะครับเห็นไหม แล้วมันก็จะทิ้งร่องรอยแบบนี้ไว้บางทีอ่ะสมมุติว่าเราล้างนะฮะมันจะเป็นดวงๆค้างๆแบบนี้ไว้ หลายคนก็เข้าใจเฮ้ยล้างไม่สะอาดล้างไม่หมดไม่ใช่ครับมันมีปฏิกิริยากับชั้นสีไปแล้วนะครับเพราะพวกนี้มันกัดนะครับกัดสีรถเรานะครับผมคันนี้ถึงจะเคลือบเซรามิกไปนะครับแต่เซรามิกก็มีขีดจำกัดเช่นถ้าปล่อยไว้ 2-3 วันอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ออกนะครับผมเพราะมันก็กัดชั้นสีอยู่ดีนะครับเพราะหลักๆในเซรามิกอะทำมาให้ล้างง่ายนะครับผมโดนน้ำน้ำเป็นเม็ดโดนฝนฝนไม่เกาะโดนแมลงโดนอะไรพวกนี้โดนยางไม้ก็ทนได้แต่ถ้ามันเกิน24ชั่วโมงหรือไป2วัน3วันเนี่ยไม่อยู่นะครับเอาไม่ไหวจริงๆนะครับหลายๆคันที่มาที่เราเนี่ยเราถึงแนะนำว่าถ้าคุณเป็นคนใช้รถแบบเนี้ยโหดๆเลยครึ่งหน้าเชื่อผมครึ่งหน้าและตัว body เขาเน่ะเคลือบเซรามิกก่อนนะครับข้างหน้าเนี่ยติดฟิล์มกันรอยช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับรถป้ายแดงหรือรถที่เป็นสีเข้มนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยใครมีปัญหาโดนมาลงแมลงเนี่ยฉีดน้ำก่อนเลยนะครับผมเป็นรอยขัดได้นะครับเป็นคราบน้ำขัดได้แต่ถ้าเป็นยางไม้จนกัดสีรถหรือแมลงกัดสีรถขัดไม่ออกนะครับผม